สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนพี่น้องค่ะ มื้อนี้วิไลกับพาพี่น้องมาเที่ยวที่เมืองลือเบก โอ้ยเว้ายากเว้าแค้นพี่น้องค่ะ ภาษาบ้านเพิ่นบ่แม่นภาษาบ้านเฮาเนาะ ถ้าเสียงหรือว่าดราม่าออกขระบ่คือมันก็บ่แม่นเนาะค่ะ เอาเว้าง่ายๆพี่น้องค่ะ เมืองลือแบกเนาะ ก่อนอื่นวิไลก็ขอออกโตเด้อค่ะเด้อว่า วิไลบ่ได้เก่งในการท่องเที่ยว วิไลบ่ได้เก่งในการสาธยายในการท่องเที่ยวหรือว่าบอกกล่าวพี่น้องในเรื่องสถานที่ต่างๆ วิไลก็แค่ขอถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน เพราะว่าจักวิไลสิอธิบายไปจั่งใดในของแต่ละสถานที่ก็ขอโทษขออภัยใต้ต้นบักตุมพี่น้องสู่ผู้ทุกคนเด้อค่ะ ถ้าพี่น้องเห็นชื่อเมืองแล้ว พี่น้องก็เข้าไปเบิ่งใน Google เอาเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยใต้ต้นบักตูมหลายๆจ้ะพี่น้องจ๋า
มาเที่ยวเมืองลุสแบกค่ะพี่น้องค่ะลุสแบก <laughs> เถียงกับพ่อใหญ่หมู่บ้านเว้าเรื่องเมืองนี่ล่ะค่ะก็งามไปอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะพ่อใหญ่เราก็มักมาเที่ยวแบบนี้ล่ะจ้ะ Hello handsome man <laughs> นั่งอยู่ด้านหลังนะคะวัด
Bhagwan.
<laughs> สเทือ
Tor.
ทั่ว Tor.
Holstentor.
หอย
Das ist das Holstentor.
จุดต่างๆ จุดแต่ละจุดที่แต่ละที่ที่ขึ้นไปพี่น้องคะวิไลก็ได้แต่ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องปองไปได้ชมความงามของเมืองลือเบกเนาะค่ะ แต่ว่าสิให้วิไลอธิบายในจุดที่ว่า ตรงนี้เป็นตรงนี้ ตรงนี้มาจากปี ตรงนี้มีจักปี ความเก่าแก่ของแต่ละสถานที่ ความเก่าแก่ของแต่ละจุดแต่ละหม่องในเมืองนี้ มันมีความเก่าแก่ของเขา มันมีของประวัติเนาะค่ะ คล้ายๆว่ามีประวัติความเป็นมา มีการเขียนบอกเหมือนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าวิไลบ่รู้จะบอกจั่งใดวิไลบ่รู้จะอธิบายจั่งใด เพราะว่าพอวิไลมาทำวิดีโอพอวิไลมาถ่ายวิดีโอแล้ววิไลมาถามพ่อใหญ่มันก็เป็นที่หลังเนาะค่ะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยใต้ต้นบักตูมกับพี่น้องอีหลีอีกครั้งเนาะค่ะ ให้พี่น้องเข้าไปเบิ่งใน Google ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ วิไลขอโทษหลายหลายๆค่ะ พอมาถึงตอนแรกก็พากันจอดรถไว้ที่ลานจอดรถค่ะพี่น้องคะ รู้สึกจะเป็นเสียค่าจอดรถ รู้สึกจะเป็น 1 ชั่วโมงต่อ 2 ยูโรค่ะ บาดนี้พ่อใหญ่ก็เลยว่า เออ เฮาย่างจักแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วเฮาก็จั่งกลับไป ไปเอารถไปจอดหม่องใหม่ ตอนแรกพากันย่างมาจากที่จอดรถก็บ่ไกลดอกพี่น้องคะ ก็พอย่างอยู่ค่ะ พอย่างได้ เพราะสำหรับวิไลในการเดินเที่ยวหรือว่าการเดินอยู่เมืองนอก วิไลมีความเคยชินแล้วค่ะ
ขึ้นมาบนหอคอยสูงนี่พี่น้องคะ วิวเมืองลูเบกบ่ <laughs> วิไลก็เขียนบ่ วิไลก็เว้าบ่ถูกค่ะพี่น้อง LU อุ้มเหลา แล้วก็ BECK นั่นล่ะค่ะ ลูเบกล่ะ ที่เว้ากันกับพ่อใหญ่หมู่บ้านนี่ค่ะ ขึ้นมาทางเทิงนี่ค่ะ มันจะเป็นลูกกรงค่ะพี่น้องคะ เป็นลูกกรงแบบนี้ ที่จริงยื่นออกไปได้ละกล้อง แต่ว่าวิไลย้านโทรศัพท์วิไลหล่น
แต่หม่องนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ วิไลมาถึงเมืองนี้ วิไลดีใจหลายหลาย หนึ่งของหนึ่งเรื่องเนาะค่ะ จุดตรงหน้าประตูที่แหลมๆ สองอันที่พี่น้องเห็นนี่ วิไลพ้อคนไทยค่ะพี่น้องค่ะ วิไลเจอคนไทยสองคน เพิ่นมาอยู่หลายปีแล้วค่ะ ผู้หนึ่งเพิ่นอยู่ 17 ปี อีกผู้หนึ่งเพิ่นหัวแต่มาอยู่ 2 ปี เพิ่นเห็นวิไลเดิน เพิ่นก็เลยว่าผู้หญิงคนนั้นต้องเป็นคนไทยแน่ๆ พอวิไลเห็นเขาเจ้า วิไลก็ว่าสองคนนั้นต้องเป็นคนไทยแน่ๆ วิไลก็เลยเดินเข้าไปหา วิไลก็เลยถาม บาดนี้ก็เลยนั่งคุยกัน ได้นั่งเว้ากันเนาะค่ะพี่น้องคะ ความดีใจในว่าเฮามาต่างบ้านต่างเมือง แล้วเฮามาเห็นคนไทย เห็นคนบ้านเดียวกัน ทักทายยิ้มให้กัน นั่งคุยนั่งเว้ากัน วิไลมีความสุขค่ะ วิไลดีใจหลาย วิไลได้เจอคนไทย ได้เว้าเม้ามอย เพิ่นมีร้านอาหารเนาะค่ะ เพิ่นมาทำร้านอาหารอยู่เมืองนี้ค่ะ
น้องค่ะ การเที่ยวของวิไลกับพ่อใหญ่มันก็สิไปแบบตะล่อนตะล่อนแบบนี้แหละค่ะ ก็สิเข้าไปตามเมืองเก่าแน่ ก็สิเข้าไปชมโบสถ์เก่าแก่ อันนี้มันเป็นโบสถ์เก่าพี่น้องค่ะ มันเป็นโบสถ์เก่า โบสถ์ที่แบบว่าตอนนี้เขาเฮ็ดเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วเนาะ ทางเทิงที่ขึ้นไป วิไลกับพ่อใหญ่ขึ้นไป ไปเบิ่งวิวบรรยากาศของเมืองเนาะค่ะ เสียค่าขึ้นไปก็ 5 ยูโร 5 ยูโร แล้วบัดนี้ก็ขึ้นไปถ่ายรูป ขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์ของเมืองเมืองนี้เนาะค่ะ ว่าจุดใดจุดใดอยู่หม่องใด มองข้างล่างมาก็งาม แต่ว่าวิไลถ่ายได้แบบเป็นแค่ช่วง เป็นแค่ช่วง เป็นแค่วรรค เพราะว่าเขาติดลูกกรงไว้ ถ้าวิไลยื่นกล้องออกไป วิไลก็บ่กล้ายื่น พี่น้องคะ ย้านโทรศัพท์เหี่ย ย้านมันหลุดค่ะพี่น้องคะ อันนี้ก็พ่อใหญ่ย่างไป พ่อใหญ่ก็ย่างเพิ่น ขึ้นไปกันวังหนึ่งเนาะ ขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์ของเมือง Ja, er hat den warten mir.
Ja.
Wann von Mut zu Geschlott.
Das Museum zu.
Nein, nicht Museum.
Die Kirche, da?
โอ้ผู้บ่าวข่อยมาแล้วพี่น้องคะผู้บ่าวมาแล้วตายไปไหนคะที่รัก <laughs>
Darf ich euch den Reis abbauen?
นั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ้าทั้งเทิงที่ตุข่อยขึ้นไปวังหนึ่งหันตรงที่เขียวๆนั่นล่ะจ้ะที่ขึ้นไปถ่ายวิวทิวทัศน์ของเมืองเนาะค่ะ
Links sind wieder die Salzhäuser und das
เอ้าผู้บ่าวข่อยหายไปไสเหลือแต่จักรยาน <laughs> คนหายไปไหนคะลูเบกพ่อใหญ่ว่าเป็นเรือล่องไปตามริมน้ำรอบเมืองเนาะค่ะพี่น้องค่ะพ่อใหญ่เข้าไปในร้านนี้พี่น้องค่ะมันเป็นร้านของเก่าประมาณนั้นบัดนี้วิไลไปบ่ได้ <laughs> อันพากันเอาจักรยานมาอย่างดีพี่น้องค่ะแต่ว่าผู้หนึ่งต้องไปผู้หนึ่งต้องเฝ้าจักรยาน <laughs> บ่มีแนวล็อกมีแนวล็อกพี่น้องค่ะแต่บ่ได้เอากุญแจมาผลของการขี้ลืมของพ่อใหญ่พี่น้องค่ะเอาแนวล็อกมาแต่บ่เอากุญแจมาทั้งแนวล็อกทั้งของวิไลทั้งของพ่อใหญ่พ่อใหญ่ดันลืมทั้งของเจ้าของลืมทั้งของพ่อใหญ่สุดท้ายผู้หนึ่งเข้าไปผู้หนึ่งก็ต้องยืนเฝ้าจักรยาน <laughs> เป็นแบบนี้ค่ะตอนวิไลเขาไปซื้อกางเกงยีนพ่อใหญ่ก็แต่ยืนเฝ้าจักรยานไว้ ตุข่อยไปอันขึ้นไปเทิงหอคอยพ้ออันสองแม่ลูกนี่ ปัดมาย่างอยู่เมืองถนนเก่าของเขากับพ้อสองแม่ลูกนี่อีกแล้วพี่น้องคะ <laughs> อันสตาร์ทจ้ะ มาเดินถนนเมืองเขาเอิ้นอีหยังเกาะ อันสตาร์ทคือถนนเก่าแก่บ่พี่น้องคะถนนเก่าแก่ถนนโบราณ
Ja, der Marienplatz ist 1890, also 150 Jahre alt, das ist viel älter hier.
ไปแล้วพุ่นนะ บอกว่าเฒ่าค่ำแล้วเฮากลับเถาะเพราะว่าเฮาบ่ได้เอาไฟจักรยานมาไฟจักรยานสองคันบ่มีไฟท้ายดากไฟหน้าเนาะพี่น้องคะ ไปพุ่นแล้วไปแล้ว <laughs> มันค่ำแล้วเฒ่าเอ้ยมากลับไปรถเถาะ เร็วๆ <laughs> เร็วๆอ่านจะมัน <laughs> ไปแล้วพ่อใหญ่ เอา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 พี่น้องเบิ่งถนนเก่ง <laughs> เจ็บกี่เลยค่ะ ปั่นจักรยานทั้งวันกี่เป็นยังไงคะ รู้สึกเจ็บกี่ไหมคะ <laughs> ไปไสบุพระเอกข่อยพี่น้องค่ะ พระเอกข่อยไปทางไหนเนาะนี่เนาะ น้องหยองมาถึงนี่แล้วไปทางไหนบุ <laughs> จักรยานพ่อใหญ่เล่าอั่น ไสบุล่ะ ไสเนาะพี่น้องป้องปายค่ะที่รักข่อยอยู่ทางใดเนาะนี่ <laughs> จักรยานพ่อใหญ่มันหล่อหน่อยเนาะพี่น้องค่ะถ้าถนนแบบนี้ ถนนแบบนี้มันละเป็นกึ้ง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 ว่าซั่นว่ามันละ <laughs> ไปทางใดล่ะ คือนานโพแท้ เร็วๆฮึบมัน <laughs>
Bin doch ein alter Mann, ich kann doch nicht so schnell.
ตะเว็นค่อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะก็ได้เวลาสิพากันปั่นจักรยานกลับไปรถค่ะ เพราะว่ามันค่ำแล้วอีกอย่างหนึ่งคือวิไลว่าล่ะค่ะรถของวิไลกับพ่อใหญ่เป็นรถจักรยานที่มันไฟบ่ได้เอามาค่ะพ่อใหญ่เราลืมเนาะค่ะถ้ามันค่ำมันมืดแล้วปั่นจักรยานยามมื้อคืนรถมันบ่เห็นมันบ่ดีค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องคะเที่ยวกันเมิดมือเนาะค่ะเที่ยวกันเมิดมือบัดนี้มาฮอดหม่องจอดแล้ว ค่ำ Wie viel Uhr ist?
Also in Belgien und dieses belgische Überraschungsteam
ค่ำวัน
7 Uhr schätze ich.
7 Uhr ja เกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วค่ะเหลืออีก
Beim Stand von 0:0 und
9 นาทีก็สิทุ่มหนึ่งก็มาถึงหม่องจอดเป็นอยู่กลางเมืองค่ะเป็นอยู่กลาง city เดี๋ยวฟ้าวเฮ็ดกับข้าวให้พ่อใหญ่ก่อนมื้อนี้เฮ็ดมัสมั่นให้พ่อใหญ่พี่น้องค่ะ พลขับ
Zum ersten Mal brenzlig. Otavio von der linken Seite ganz gefühlvoll reingelöffelt den Ball und dann ist es ein sehr
คนขับกินอะไรคะดื่มอีหยังก็ คัมพราลีบ่